ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาทดลองยานะครับหมอเอกบ้านขามป้อมนะครับผมเนาะ นี่ครับผมเอ่อนี่ครับมุมรักสุขภาพนะนะครับผมนะ อ๋อ อ๋อ
อันนี้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นะ
สนใจทานยาใช่ไหมครับ
วันนี้ ไม่วันนี้พี่จะมานวดสมุนไพร
สนใจสนสนใจทานยาใช่ไหม
ไอ้ชิด เขาบอกว่ามี
ไม่ไม่ถามก่อนว่าสนใจทานยาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปลี่ยนประเด็นนี่กูวิ่งประเด็นเยอะอยู่
<laughs>
เฮ้ยเขาบอกว่ามีแบบปึงปังก็มีที่ดูดินี่นี่
เอาเมีย
นี่ปึงปังด้วย
อันไหนอันไหนแบบว่ากินแล้วชุ่มคอครับผม
อันนะครับ
เบื้องหลัง
ขอกินนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บคอครับ
โดโอ้ยขมอ่ะ
คืออันนี้คือล้างสารพิษในร่างกาย
อันนี้มีประโยชน์อะไรครับผม
อันนี้บำรุงร่างกายบำรุงเลือดบำรุงลมค่ะ
มันมันจะอยู่ ในร่างกายของเราเนี่ย
อ๋อ
แก้ปวดเส้นปวดเอ็น
มาตามอากาศตามอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้คือจะล้างสาร
อ๋อครับผม
ให้แบบอะ
พิษเลยครับ
มันคืออะไรครับคืออะไร
เส้นที่มันหลับหลับให้มันตื่น
ก็มีกระชายขาวครับ
อื
กระชุ่มกระชวยนะคะ
ฟ้าทลายโจร
มัน
ลูกใต้
มครับผม
จะมีเก้า
ใบ
ได้ใบ
ตัว
ภูคาว
โอ้นี่นะครับเนาะ
เหงือกปลาหมอ
นี่พระหมอ
โอ้นี่ครับสรรพคุณยานะ
หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกายชื่อนี้
ครับผม
คือตัวนี้เราทำออกมาเป็นเป็นน้ำอย่างเงี้ย อ่า เป็นน้ำอย่างเงี้ย
กินได้ก็โอเคนะลองกินดูนะมันขมนะ
อ่า อันนี้ก็คือแคปซูลผมจะมอบให้หมดทุกคนนะ
อันนี้อัน อันนี้
ก็คือแคปซูลเนี่ยกินป้องกันนะ
ครับ
ป้องกันไข้หวัดใหญ่หรือไข้การก็ทุกวันนี้แหละ
อืม
เนี่ย
อ๋อมีนวดด้วยใช่ไหมครับโอ้ยเดี๋ยวเราต้อง
ตัวนี้ อ่าก็คือ
เดี๋ยวต้องรอดูนวดนะครับ
คำคำให้ก็จะมีตอกเส้นด้วย
โอ้นี่ครับตัว
ครับ
ก็ไม่เป็นไรคือเราเรามาลงทานอยู่แล้ว
ครบเลย
ครับ
อันนี้ ตัวนี้
ครับ
อันนี้คือเป็นแคปซูลครับตัวที่ท่านกินตัวแรกนั่นแหละ
อยากให้เอฟ ซี ดู นี่นี่ใช่ไหมครับที่กินตัวของผมนี่ครับ
ครับ ครับ
อ๋อนี่ เอฟ ซี ครับ นะครับป้องกันนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิดราม่าดีดราม่า ยาแก้ไอไข้หวัดนะครับโอ้โห
ค่ะ ไข้หวัดการ
นี่ไข้หวัดการนะสี่ครับป้องกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเขาจะแจกพวกเรานะ
ครับ ครับ
ก็โอเคที่ผมกินแล้วผมปีเลยที่เป็นไง
มาอันนี้อันนี้ชุ่มคอ
กินสองสองเม็ดต้องการได้
นี่
อ่ะกิน
หนึ่งอาทิตย์
ผมกิน
ไม่กินนี่แล้ว
ครับเนี่ย
ผมกินตัวนี้ผมกินตัวนี้ครับผมกินตัว้นี้ชุ่ม
โอ ย
อันนี้มอบให้ครับ
คอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
เมื่อเมื่อเมื่อคืนสวดมนต์สวดมนต์เสียงดัง
เป็นหวัดเป็นไอนี่กินได้เลยครับ
สารพิษแล้วยังไง
ก่อนนอน
เดี๋ยวรอรอคิวครับพี่
อ่ะรอคิวเนาะ
ย่าฮันนี่กำลังล็อกโออยู่ตรงนี้ครับ อันนี้กำลังโอโออยู่ครับ
ดีๆนะย่า
จะมานวด
อันนั้นก็คือ
อันนี้ครับอันนี้คือ
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คืออ่า เป็นไม้อ่า
ไม้ดีมากเลย
ไม้ไม้ไม้ตอกเส้น
อืม
ไม่ตอกเส้น
ไม้ตอกเส้นครับ
เอองานน้องกะทิ
ก็จะให้ทดสอบทุกคนนะจะได้รู้ คือการกินเหมือนกัน คือถ้าสิบปากว่าพอทอตาเห็นเนาะ
ครับ
สิบตาเห็นบ่พอมือค่ำ
อืม
ครับผม
สิบมือค่ำบ่ทอกินเองครับล่องเองครับ
สิบมือคำไม่เท่าทำเอง
อ่า
แม่บอกอาจารย์อย่างนี้ป่ะ
อ่า
ใช่อย่างนี้ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
เอาแห้งๆครับ เอาละครับ
ที่มองมาอาจารย์ตอกแรงมาก
อาจารย์ตอกแรงใช่ไหมเราไม่กล้าตอกแรงนะเขา มาไงอ่ะ งานมาพาส่งโรงพยาบาลอีกทีนี่เป็นสมุนไพรนะโบราณหายากนะมาเนี่ยเป็นเป็นมาที่แบบ
เป็นไงบ้างแม่
โอเคดีครับ
โอเคไหม
อ่าแต่แม่ แม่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 เป็นไงบ้างแม่ แม่เป็นไงบ้างแม่ นี่ก็ตอบนี้ตอบอะไร อาจารย์ต่อดูอาจารย์ต่อดูเลยครับต่อไง
แงนขึ้นแงนขึ้นครับ
โอ้ผมพอดีผมขับรถนั่นๆผมปวดต้นข้อครับผม
นายแมน
อืมต้องให้
ไม่ต้องไปเก่งอะไรมากอ่ะ
โอ้ย
เอาแล้ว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 
ไม่จะเก่งนะ
อือหือ
ไม่จะเก่งไม่จะเก่ง โอ้
โอ้
ลั่นเลยพี่น้อง ลั่นเลยพี่น้องประชาชนชาวไทย
นะครับผมก็
เออ
ทานสมุนไพรกันก่อนนะครับผมเนาะ
อ่าก้มลงไป
นะครับ พอดีอ่าอันนี้เรามาทานสมุนไพรกันนะครับผมเนาะ
สี่ครับนี่ก็เป็นการขั้นตอนในการนวดนะครับจากอาจารย์นะครับผมวิทยากรนะครับ
ครับประวัติอยู่โน่นนะครับ
นี่ครับประวัติสุดยอดครับ
หมอเอก
นวดตอกเส้นบำบัดโรคหมอเอกครับนี่ครับต้องเรียกหมอเอกนะครับ หมอเอกมาเองเลยวันนี้ครับ
ต้องเอก
อ่ะ อยากให้หมอเอกตอบตอบไงนะครับ ตอบวันนี้มีครูโอ้ยขอโทษครับ
ทุกอย่างมีครูบาอาจารย์หมดเนาะอาแงนขึ้นไหม
ศัลยกรรมด้วยขอโทษครับ
อืม
การตอกบางทีเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์เนาะ
ครับขออนุญาตประคำนะครับพี่
โรคเส้นโรคเอ็นโรคเวรโรคกรรมไม่ใช่เป็นโรคเส้นอย่างเดียวนะโรคเวรโรคกรรมด้วยอ่า
ดูสิครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะนี่ครับ
อืมอย่างนี้กำลังตอกเส้นนั้น
อ๋อ
อืม
เออเมื่อกี้ผมตอบถูกสิ
ถูกถูกครับนี่คือสันหลังสันหลังของเรามันจะอยู่นี่
ท่าเดียวกันเลย ด้านหลังเอ อ
อ๋อ เป็นร่อง
แม่เอามือวางลงหัวเข่านะ ลงไปไหม ลงมือไหม
มันจะร้อนลงมือใช่ไหม
ลงขาไหม มันเหมือนแบบอ่าเลยอันนี้คือ ศาสตร์กระตุกเส้นครับ
เป็น
กระตุ้นกระตุ้นครับ
โอ
หายใจ้ลึกๆแม่
ลึก
ตอนนี้มันออกไปทางไหนปลายปลายนิ้วเหรอ
ออกหูแล้วครับออกหูแล้วโมโหเก็บครับโมโหออกหูอาจารย์
โมโหโมโห <laughs> เอาเอาซะแรงเชียวอาจารย์ใช่ไหม
ออก อาจารย์เราต้องออกหูแล้วนี่ครับอาจารย์
อืมโอเคแหงนขึ้นแม่อ่า
อืม
หันซ้ายหันขวาดูเป็นไงบ้าง
ดีเลยค่ะ
อ่าแหงนขึ้นครับแหงนขึ้นอ่าก้มลงครับ โอเคเนาะ
อ่า
สาธุสาธุสบายอาจารย์นะแม่ทีนี้ใครเป็นโรคเส้นโรคเวรโรคกรรมก็ขอให้ มาในครั้งนี้อ่าหมอเอกได้ถวายเนาะอ่าเพื่อเป็นอ่า บุญเป็นกุศลในทุกทุกท่านอ่าได้ดูสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าก็ได้ผลมาหลายหลายหลายเคสนะครับ
สมุยะสมุสุโลเกมาตังตังตัง สุเอวังเยนะถอนโมทยะยะทาพุทโธนะ
มาเลยผมมั้งผมมาจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาการเป็นไงบ้างครับ
โอ้
ผมขับรถตึงตึงนี่
โอ้สุดยอดใช่
แล้วก็ รถชอบมึนหัว
ขอต่อคิวนะครับผมขอต่อคิวนะครับ
โอ้ยข่อยก่อน
ผมขับรถแกไม่ได้ขับรถ
โอ้บ่มันปวดอะไรเรื่องข่อย
ดูนี่ดูนี่นั่งเลย
น้ำมัน
ไขมัน
ให้แอดชิด
ลงแผ่นน้ำ
ไขมันน่าจะมี
ต่อด้วยแอดชิดหรือว่าชิดกันนุนะคะ
โอเคโอเค
ตอนนี้
เอาก้อนก็ได้ เอาก้อนรถ
อานุ
อืม
อ่านุ
แซ่บป่ะตัวนี้
แสบแสบชุ่มข้อดี
นี่ไหนที่ไหม
ตึง
ใช่มันตึงอยู่ อาจารย์
ชุ่มข้อดี
เอาคุณนาทีต่อแล้วนะคะ
นั่งนั่งก่อนครับ เอาลองทำทำอย่างนี้ดูครับ
หวานอ่อนๆครับ
โอ้นะคะเกิดอะไรขึ้นมากมายนะคะคุณทางต่อเพราะว่าปวดกัน
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยครับ
เอาแล้ว
ว่า
โอ้ย แค่ตึงครับอาจารย์
อ่าวางลงครับเอามือไขว้หลังทีละข้างดูครับ มือ ลั่นแล้วนะ โอเคโอเค มันเส้นตึงเฉยๆหรอก
โอ้ เส้นตึงครับอาจารย์ครับ
โอเคถ้าเส้นตึงไม่เป็นไรแก้ไขได้แต่ถ้าหูตึงต้องไปที่โรงพยาบาลนะ
ต้องต้องตบต้องตบ
หูตึงต้องตบ
ขออนุญาตครับชื่อชื่อเล่นก็ได้ครับ
ครับครับ ทีครับทีครับ
ที่
ทีทีครับ
ที่ครับ สาธุสาธุครูบาอาจารย์
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนคุณนาที
อืมนะครับผมมีครูบาอาจารย์ในการ
ในร่างกาย กายที่
อ่านวดเส้นตอกเส้นนะครับผมเนาะ
นี้ข้าพเจ้าขออนุญาต เนาะ
ครับผมเนาะ
ก็จะมีตัวล่างหรืออะไรอยู่ในนี้ข้าพเจ้า ขอปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ร่าง สาธุสาธุขออนุญาตเนาะ ครูบาอาจารย์ ทุกคนมีครูบาอาจารย์เนาะ คือทุกอย่างเราต้องขออนุญาตเขาก่อนบางบางทีเนี่ย มันจะเข้าตัวเอง เข้าตัวเองนะ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
ใช่ ใช้จักรยานหรือว่า
วิจารณญาณเลย
อ๋อ
หมอเอง
ชี้ถ้าขับรถบ่อยต้องนวดแล้ว
ใช่ไงก็เหมือนกันอาการเดียวกันขับรถ
โอ้โหต่อคิวเต็มเลยนะคะตอนนี้นะคะทั้งชิดทั้งนุนะคะแล้วตอนนี้คุณนาที
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณสีจ๋าบัวนะคะ
เนี่ยอาจารย์มันตึงไหม
ในในระหว่างที่การนวดนะถ้ามีการเวียนหัวหรืออะไรนะก็ต้องต้องต้องบอกนะ
ครับ
คือเราอย่าไปฝืนเพราะ เลือดลมของเราไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
มี หลายๆเคสที่หมอเอกออกไปทั่วหมดเลยอ่ะ
ครับผมนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นการนวดของหมอเอกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
คือบางคนมา บางคนก็อยากจะลองเฉยๆนี่แหละดูได้เลยคือ ทุกอย่าง ต้องบอกว่ามีครูบาอาจารย์นะ
ครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับผม
คือเรามาด้วยใจ
นะครับผมเพจทางเลือกโอ้นะครับผมหมอเอกนะครับผม
เราก็ต้องทำด้วยใจนี่เบาเบาอย่างเดียวนะครับ เบาเบาเก่ง
นะครับนวดตอกเส้นบำบัดโรคนะครับผมนะ
บางคนที่หลับไปเลยนะ คือหลับเราแต่แต่ไม่ไม่ตายเนาะ
หมอเอกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไม่ตาย